สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผมก่อนจะที่จะจบเวิร์กช็อปนะครับผมมีอะไรบ้างค่อยๆ อยากให้ตั้งสตินะครับอยากให้ตั้งสตินะครับ เรียกว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหน่อยเยอะหน่อยนะครับผมแต่จุดละนิดเดียวนะครับ จุดละนิดเดียวแก้ไขไม่เยอะนะครับผมเปิดโค้ดของเราขึ้นมาครับ เปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับผมที่โฟลเดอร์ client ครับ src ครับผม components ครับ map map content ครับ โอเค เราจะอยู่ที่หน้านี้กันสักพักหนึ่งนะครับผมหน้านี้กันสักพักหนึ่ง จุดแรกนะครับผมเราอยากจะ zoom to แล้วให้ไอคอนเอ้ยแสดงแตกต่างหน่อย อยากจะแสดงสีแดงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมทำอย่างไรนะครับ เราไปที่ปุ่มแว่นขยายของเราครับ อยู่ที่ Table ครับ ล่างๆเลยนะครับ ล่างๆเลย ที่ปุ่ม Zoom in Outline เดี๋ยวผมจะช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะบางบางท่านเนี่ยอาจจะกำลังเลื่อนหาโค้ดนะครับ เพราะผมจะ scroll ขึ้น scroll ลงนะครับผม ผมจะค่อยๆไปนะครับผม Find to ครับ เมื่อกดปุ๊บเนี่ยเขาจะ find to ถูกไหมฮะ ตอนนี้เราส่งพารามิเตอร์ให้เขาคือ lat กับ long นะครับผม เดี๋ยวเราส่งเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือ item จุด underscore id comma คั่นนะครับผมเป็นพารามิเตอร์ สาม ตัวนะครับผม item underscore id เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผม id lat long ต่อไปนะครับเราก็อันนี้คือตอนเราส่งตอนเราเรียกใช้ถูกไหมฮะ เราไปแก้ที่ฟังก์ชันด้วยนะครับผมด้านบนเลยนะครับด้านบนเลยฟังก์ชัน find to นะครับผมผมจะดับเบิลคลิกที่ find to กด Ctrl F แล้วก็ Enter หนึ่งครั้ง เขาจะเด้งมานะครับผมโอเค บางท่านอาจจะไปเรียกใช้จุดอื่น เขาก็อาจจะค่อยๆหาเนาะอาจจะไม่ได้มาจุดเดียวกับผมนะครับอ่ะหลักๆ คือมาที่ฟังก์ชัน find to เมื่อกี้เราส่ง ไอ ดี มา เราก็มารับเขาด้วย id lat long โอเคนะครับ เราก็จะเรียกใช้ state ก็คือ use เออไม่ใช่ use set id เท่ากับ id นะครับผมเราเคยเขียนตอนเปลี่ยนสีแดงไว้นะครับผมเราแค่ตั้ง ไอ ดี ให้เขาแค่นั้นเองกดบวกครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงเรียบร้อย เราก็จะทราบว่าอ๋อจุดนี้แก้ไขนะอ่ะคลิกเมื่อคลิกที่ปุ่ม error ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว error อะไร เพราะฟังก์ชัน find to เราแก้ไขมี id lat long โอเคนะครับอ่ะอ่ะไปต่อไปนะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับผมจุดที่สองเนี่ยไหนๆก็เจอแล้วนะครับผมคลิกไปที่ marker ครับอ่ะตรงไหนครับ ฟังก์ชันคลิกตรง marker อยู่ที่ map content นะครับ แก้จุดต่อไปนะครับผมที่ map container Mark มีการ loop data เห็นไหมฮะ มี marker เมื่อ marker เนี่ยทำอะไรกับมัน เมื่อคลิกก็จะเกิด event find to เรียกว่าตรงไหนที่ใช้ find to นะครับผมต้องไล่เพิ่ม ไอ ดี ให้เขาให้หมดนะครับผมอ่ะคลิก drag end อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมตรงมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรง loop marker นะครับ find to นะครับผมเพิ่ม item จุด underscore id ให้เขากดใส่คอมมาครับ นี่คือจุดถัดไปนะครับ อ่าลองคลิกดูครับ โอเค โอเคนะฮะ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับผม อะไรอีกนะครับผมเมื่อ zoom to นะครับเมื่อ zoom to ก็จะเปลี่ยนถูกไหมฮะ เมื่อ zoom to ก็จะเปลี่ยน เมื่อ find to นะครับ ขอเช็ค find to อีกนิดนึงนะครับผมขอเช็ค find to เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ find to set id อ่ะโอเค ขอ refresh หนึ่งครั้งเพื่อความชัวร์ ต่อไปนะครับผม คือการการ create เนี่ยผมไม่ห่วง คลิกแล้วไม่ห่วง ผมไม่ห่วงนะครับ แต่เดี๋ยวมีนะครับ เดี๋ยวมีแต่เดี๋ยวขออนุญาตไล่เป็น step นะครับผม ปุ่ม delete ไม่มีปัญหานะครับ สามารถลบได้เลยนะครับผม ต่อไปคือปุ่มแก้ไขปุ่มนี้ครับ ปุ่มดินสอครับผม ลองคลิกดูครับ Error เมื่อคลิกปุ่มดินสอ ผมไม่พาไปดูไอไอคอนแล้วนะครับ ผมไปที่ฟังก์ชันเลยนะฮะ ฟังก์ชันชื่อว่าอะไรเนาะ handle edit มีการเรียกใช้ find to เห็นไหมฮะ เราก็เพิ่มไปให้เขาเพิ่ม ไอ ดี ไปให้เขานะครับผมอ่ะเมื่อลองกดปุ่ม edit ดู อ่าโอเคไหมฮะ กดปุ่มอย่างนี้เลยนะครับ กดอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้ก็เปลี่ยนได้แล้ว แต่ทีนี้เราลองลอง refresh ดูนะครับผมแล้วลองกด edit ใหม่ ครั้งเดียวนะครับ กดครั้งเดียวปึ๊บ ลองขยับดูครับ ขยับได้อ่ะโอเค ลองกดปุ่มที่ สอง ครับ โดยที่ไม่ต้องกด cancel cancel อะไรนะครับผมกด อ่ะ ปุ่มนี้สีแดงแล้ว ขยับ ขยับไม่ได้ ตัวเดิมก็ขยับไม่ได้ เป็นเพราะว่า handle drag end ลองดูครับ ไม่ใช่ drag end นะครับผมเอ่ออยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ เมื่อ edit เมื่อ edit edit ไหนนะครับ ขอดูนิดนึงนะครับ เมื่อ edit ตรงนี้ <laughs> ก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนนะครับผม ตรง set drag นี่นะครับผม เขาจะเป็นค่า true false กลับไปกลับมา ถ้าเราใส่เครื่องหมายตัวตกกระจายแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเซตเขาเป็น true เลยนะครับผม ก็คือให้คุณขยับได้ ลองกดดูอีกรอบหนึ่งครับอ่า โอเค ลองปรากฏตัวอื่นฮะ ยังไม่ได้กด cancel cancel นะฮะ โอเค อ่าอันเก่าขยับไม่ได้ อันใหม่ขยับได้ อ่า โอเค ตัวที่สามสิ อ่า นี่คือการเซตขยับนะครับผม ทีนี้ลองกดจอใหญ่ขึ้นมาครับ เราลอง drag and drop ดูนะครับผม lat long เปลี่ยน แต่ tm ตัวนี้ไม่เปลี่ยน เฮ้ย ยังไง อ่ะ ตัวนี้เป็นตาม หกหก เป็น record แรกถูกไหมฮะ เดี๋ยวผมจะกด record ที่ สอง ตัวผมอาจจะบัง ผมขออนุญาตปรับตรงนี้ใหม่ สังเกตตรงตาม หกหก ตรงนี้นะครับ ชื่อ name ของเขานะฮะ ผมจะกด record อื่น known ee ee นะครับ ปรากฏว่าข้อมูลที่แสดงในฟอร์มตรงนี้ไม่เปลี่ยนตามจุดที่เราคลิกนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับผมแก้นิดเดียวนะครับ เพิ่มคำเดียวคำว่า id นะครับเมื่อคลิก เราจะส่ง id ไปให้ฟอร์มที่หน้าฟอร์มนะครับ folder component form แล้วก็ form edit ครับ เวลามีการเปลี่ยนอะไรผมจะช้าๆหน่อยเนาะตรง use effect ครับใส่ id ลงไปครับ ใส่ id ใส่ตัวแปรตรงนี้หมายความว่าเขาจะติดตามสถานะของ state ของของตัวแปรนี่แหละนะครับ ผมพูดกันง่ายๆ เมื่อค่าเขาเปลี่ยนเขาก็จะ render ใหม่ เฮ้ย ใส่แค่นี้เองเหรอ เอาลองดูครับผมกด edit ครับ ตาม หกหก โดโนน e e r r โอเคไหมฮะ โอเคนะฮะ ขยับได้ไหมฮะ อ่า lat long เปลี่ยน โอเค lat long เปลี่ยน โอเค นะครับผม ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่ง หน้านี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าหน้า edit ของเราเนี่ยยังไม่มีจังหวัดอำเภอตำบลนะครับผม บุรีรัมย์คูเมืองตูมใหญ่เห็นไหมฮะ กดแก้ไขดูฮะ เอาเดี๋ยวเอา refresh เลยเพิ่มค่าเริ่มค่าเริ่มค่าใหม่ ตาม หกหก นะครับผมตาม หกหก กด edit แก้ไขปึ๊บ ตาม หกหกอ่ะจังหวัดอำเภอตำบลหายนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจังหวัดอำเภอตำบล เราเราเขียนไว้ที่ไหนครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ component uh, layer click on map เรามาเขียนฟังก์ชันมาซุ่มเขียนฟังก์ชัน geolocation ไว้ที่หน้านี้ แล้วหน้าอื่นอยากจะเรียกใช้ทำยังไง งานเข้าทำยังไงนะครับผมเป็นลูกเป็น component เป็นลูกของ map content หมดเลย จะส่งข้ามไปให้เขาอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะเขียนใหม่นะครับผม คลิกที่ฟังก์ชันครับ เราจะย้ายฟังก์ชัน geolocation มาไว้ตรงนี้เพื่อที่ให้ใครก็สามารถเรียกใช้งานได้นะครับผม new file ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เราจะเอาไม่เอาไว้ด้วยกันตรงนี้หรอกนะครับผม อันนี้เขามีหน้าที่ติดต่อหลังบ้านก็ให้เขาติดต่อไปเถอะนะครับผม ตั้งชื่อมาใหม่ util ก็ได้นะครับผม util นี่ก็ได้นะครับผม utility นะครับผมพวกประโยชน์ต่างๆ อะไรก็ว่าไปเนาะ .js js นะครับผม มาที่ฟังก์ชัน form edit ครับออขออภัยนะครับผมคลิกฟังก์ชันเมื่อกี้เนี่ยหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม layer click on map ครับ ฟังก์ชัน geo get location เนี่ยนะครับผมกด Ctrl X เลย เอามาหมดเลยนะครับผมมาไว้ที่ util ตัวนี้นะครับผมเราอยากจะให้คนอื่นเรียกใช้งานได้ เราก็เพิ่ม export ไปหน้าตัวแปร แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองนะครับผมเขาใช้งาน library Axios นะครับผมเพราะฉะนั้น import มาให้เขาด้วย จากไหนจาก axios หน้านี้เท่านี้เลยนะครับผมแค่นี้เลย ทีนี้เราก็ไปเรียกใช้ที่ click on map นะครับผมปิดหน้านี้ไปเลยนะครับผมปึ๊บ click on map เขาใช้ฟังก์ชัน get geolocation นะครับผมเพราะฉะนั้นด้านบนนะครับผม Axios หน้านี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ลบทิ้งได้เลย ลบทิ้งได้เลย import get location จากไหนนะครับผมผมพิมพ์เองนะครับผมจากโฟลเดอร์ฟังก์ชัน แล้วก็ util ลองลองคลิกดูนะครับ ลองคลิกดูยังคลิกยังใช้งานได้ไหม click on map อ่าเดี๋ยวตรงนี้ cancel ไปก่อนนะครับ ขอนแก่น อ่าโอเค delay หน่อยอ่ะขอนแก่นอยู่เหรอ ลองคลิกในสีเขียวบ้าง โคราชแน่นอน โอเค นครราชสีมา ทุกท่านเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ชัยภูมิลพบุรี โอเค เราลอง edit ใหม่นะครับผมไปที่หน้า edit ใหม่ปึ๊บ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป ฟอร์ม เราจะเอาฟอร์มมาแสดงด้วยนะครับ บางทีเรา drag end เนี่ยนะครับผมเราก็อยากจะโชว์เอ้ยอยากจะเห็นว่าอยู่จังหวัดไหนแล้วนะครับผมเปิดขึ้นมาครับ click on map ปิดเลยดีไหมฮะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเนาะ เป็นการเรียกใช้ เดี๋ยวเราจะต้องเอาฟังก์ชันตอนเรียกใช้เนี่ยไปแก้ไขด้วยนะครับผมไว้ที่ drag end มาที่ map content ครับ เดี๋ยวเราเอาฟอร์มขึ้นมาโชว์ก่อนนะครับผม ด้านล่างครับ ฟอร์มเขาอยู่ด้านล่าง จริงๆ น่าทำแบบ reuse นะครับผม แต่ผมพามา way นี้แล้ว <laughs> นะครับผมอ่ะ copy form ตั้งแต่ province district sub district คอนคุมดำนะครับ กด shift แล้วกดคลิกแล้วก็ Ctrl C เป็นการ copy form สาม ฟอร์มนะครับผมนำไปไว้ที่ฟอร์ม edit ครับ เนื่องจากเราเพิ่มมาทีหลังเนาะสามตัวนี้นะครับผมอ่ะ วางเลยนะครับ วางเลย โอเค ยังใช้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ก่อนนะครับผมอ่ะร้อยเอ็ดมา cancel ไปครับ cancel ไป เดี๋ยวจะมีเคลียร์ค่า state ด้วยนะฮะ เอาเปิดตารางขึ้นมาครับ เอานครราชสีมากดคลิกเลย แก้ไขดู นครราชสีมามา ลอง drag ดูครับ drag end ดู latitude longitude เปลี่ยน แต่จังหวัดอำเภอตำบลไม่เปลี่ยนนะค่อยๆไล่ไปนะครับ เพราะว่าอะไร เปิด map content ครับ เยอะนิดนึงนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ แต่ใกล้จบแล้วครับผม drag end เราอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ตรงไหนนออยู่ตรงไหนนอนี่ handle drag end เมื่อมีการลาก หน้านี้เดี๋ยวเราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน get geolocation เพราะฉะนั้นเราไป import เข้ามาก่อน มาไว้ที่ drag end นะครับ เดี๋ยวเราไป import เข้าก่อนนะครับ ด้านบนครับอ่ะต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับผมต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับผมผมใส่คอมเมนต์ไว้สักนิดนึง จะได้ทราบนะครับผม import get geolocation จากไหนนะครับผมจุดจุดฟังก์ชัน util ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปใช้ get geolocation กัน แต่เราจะไม่พิมพ์แล้ว เราจะ copy นะครับผมไปที่ drag end ก่อน เยอะจัด เยอะจัดนะครับผม น่าจะแยกให้หมดนะครับ น่าจะจับแยกให้หมด อ่ะ ฟังก์ชัน drag end เราเห็นที่ click on map ไหมฮะ get geolocation ตั้งแต่เรียกใช้ฟังก์ชันจนถึง catch error นะครับ กดคัดลอกมาเลย Ctrl C มาไว้ที่ map content handle drag end ตรง set form เห็นไหมฮะ ตรง set form เห็นไหมฮะ เอามาแทนที่เขาเลยก็ได้ครับ แทนที่เขาเลยนะครับ เพราะว่าในนี้ก็มี set form เหมือนกัน แต่จะเปลี่ยนเพียงแค่ตัวแปรนะครับผมอ่ะพารามิเตอร์ตัวแรกคือ lat เราเอา new lat มาใส่ เปลี่ยนพารามิเตอร์ให้ถูกต้อง new long เอา new long มาใส่ ตรงตัวแปรด้านล่างด้วยนะครับผม new long new lat เสร็จแล้วครับ ลอง drag end ดูนะครับผม เอา get geo อ๋อ ไม่มี geo นะครับ โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับ เป็น get location นะครับผม อ่า ฟังก์ชัน get location ตอน import นะครับ ตอน import นะครับผม ด้านบนนะครับ นี่เป็น get location นะครับผมอลองไป Tester อีกรอบหนึ่งฮะ ลอง drag ไปจังหวัดอื่นดูฮะ สุพรรณบุรีหรือเปล่านี่ สุพรรณบุรีดอนเจดี อืม เขาใหญ่ โอ้นี่ตรงนี้ปาจีน โคราชสูงเนินมะเกลือเก่าอ่ะเข้าท่าเข้าท่านะครับผม เอ ลองจะแก้ไขได้ไหมเนาะอ่ะลองดูนะครับ ลองดู ห้าห้า โนน เก้าเก้าเก้า detail ห้าห้าแปดแปดแปด กด submit แก้ไขดูฮะ โนนเก้าเก้าเก้าห้าห้าแปดแปดแปด แก้ไขเรียบร้อย แก้ไขเรียบร้อย เราสังเกตค่าในตัวฟอร์ม ยังเป็นโคราชสูงเนินมะเกลือเก่าอยู่ lat long ยังอยู่ เกิดจากเราไม่ได้เคลียร์ค่า state นะครับผมให้กลับไปเป็นค่า default นะครับผมถ้ามาเผลอกดเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับผมถ้าคลิกเนี่ยโอเค คลิกเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมแต่หลังจากที่เรากด edit เมื่อกี้ข้อมูลไม่เปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู state เริ่มต้นของเราด้านบนตรงนี้ครับ เราตั้งว่า form set form lat long lat long เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกาศเป็นตัวแปรไว้ด้านบนนะครับผมเป็นค่า initial คือถ้าการเก็บตรงนี้นะครับผมเมื่อค่าเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับผมฟอร์มเขากลายเป็นอื่นแล้วเขาไม่มีใจแล้วนะครับ กลายเป็นอื่น กลับมายากแล้วนะครับ กลับมายากแล้วนะครับผมเรียกว่าเรามาสร้างตัวแปรใหม่ดีกว่า const initial state ก็ได้นะครับผมเท่ากับอะไรนะครับผมเท่ากับตัวนี้แหละ ปีกกาเปิดใน set form เนี่ยนะครับผมปีกกาเปิดถึงกด shift ค้างไว้นะครับ ถึงปีกกาปิดกด Ctrl X ครับ มาไว้เป็น initial state แล้ว form ตรงนี้ก็เรียกใช้ตัวแปร initial state นะครับผมเมื่อค่าในฟอร์มตัวนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นอื่นแล้วนะครับผมเขาถูก set form นู่นนี่นั่นแล้ว เราก็จะเรียกเขากลับมาเป็นค่าเดิมคือตัวแปรด้านบน โอเคนะฮะ อย่างไร เอาเริ่มจาก edit edit เมื่อกี้ submit edit เมื่อกี้นะครับผม จากที่เรากดแก้ไขแล้วค่าเขายังไม่ได้เปลี่ยน handle edit อันนี้คือกดปุ๊บแล้วแล้วจะแก้ไขนะ submit edit ตัวนี้นะครับ handle submit edit เมื่อเขาอัปเดตเรียบร้อยเห็นไหมฮะ ไปคุยกับหลังบ้านนู่นนี่นั่นมา เขาก็โหลด Data ใหม่ เราก็ set form มากลายเป็นค่า initial state อ่ะลองดูครับลองดู ลองแก้ไขดูนะครับผมโนนเก้าเก้าเก้า เหมือนเดิมนะครับผม เอาเป็น เอาเป็นตาม ตาม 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 อ่ะ อยู่ที่เปลี่ยนจังหวัดนิดนึงอ่ะ เพื่อเป็นการ test สระแก้ว เมืองสระแก้ว กด submit ครับ อ่ะ เปลี่ยนรูปด้วย เปลี่ยนรูปด้วยนะครับผม หนวด อ่ะ submit ครับ เป็นหนวด เป็นตาม ตาม โอเค ค่าในตัวแปรใน value ในฟอร์มหายไปแล้ว โอเคไหมฮะ ทีนี้ลองกด edit ดูอีกรอบหนึ่งฮะ Cancel ฮะ ผมขออนุญาตย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะฮะ เพราะว่าตัวผมอาจจะบังนะตอนนี้ cancel ฮะ ค่าในฟอร์มยังอยู่ ค่าในฟอร์มยังอยู่ title อะไรเนี่ยถูกเคลียร์ไม่มีอยู่แล้วนะครับผม เราก็เรียกใช้เขาด้วยตรงที่ฟังก์ชัน cancel ฮะ อยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ นี่ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น set form เท่ากับ initial state set drag and drop เนี่ย เป็นค่าแบบนี้แปลกๆ ใส่เป็น false เลยดีกว่า ก็คือฉันไม่ให้คุณ drag and drop แล้วนะครับ ไหนๆก็เห็นแล้วนะครับผม มีที่อื่นอีกไหมฮะ ขออันนี้อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ค่าตัวแปรผมขอไล่เช็คนิดนึงนะฮะ เรียกว่าทำกันสดๆเลยนะครับผม remove ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ edit set drag and drop อ่ะโอเค Tester กันต่อ drag and drop อ่ะ Tester แก้ไขต่อนะครับ โอ้ยไม่แก้ไข record นี้ แก้ไข record อื่นอ๋อไปร้อยเอ็ดโอ้ยไม่เอาร้อยเอ็ดไม่เอา เดี๋ยวไปสารคาม ไม่มีไม่มีอะไรจะแก้ submit เลย ก็จะเป็นอะไรสารคามบอระบืออ่ะโอเคนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับในเวิร์กช็อปนี้นะครับผมเรียกว่าแต่งนี่นั่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับตามที่ขอมานะครับผมผมอาจจะไปช้าพูดช้าๆนะครับผมเพราะว่าการเลื่อนโค้ดขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยสับสนนะครับสับสนนะครับผมโอเคนะครับเวิร์กช็อปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใน อี พี หน้าเดี๋ยวผมก็จะทำสรุปนะครับผมเป็นภาพรวมเวิร์กช็อปทั้งหมดนะครับผมดูแค่ อี พี เดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อี พี หน้าสำหรับเวิร์กช็อปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเวิร์กช็อปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ